กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กระผมขอนำเรื่องเดือดร้อนของประชาชนมาหารือท่านประธานดังนี้ครับ เนื่องด้วยกระผมได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายวรพจน์ ลพโตประธานชมรมเครือข่ายผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนและแกนนำผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงภาคประชาชนถึงความเดือดร้อนที่กสทช.จะขอคืนคลื่นความถี่เพื่อนำไปประมูลตามกำหนดการเดือนเมษาถึงเดือนธันวา 2567 นี้ ทำให้ผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนกว่า 3,000 สถานีต้องหยุดกิจการสูญสิ้นอาชีพที่ทำมานานเสียอนาคต เป็นหนี้เป็นสินล้มละลายครอบครัวเดือดร้อนกว่า 30,000 ครอบครัวประชาชนที่รับฟังรายการต่างๆจากสถานีเหล่านี้กว่า 3 ล้านคนเสียสิทธิ์และได้ผลกระทบได้รับผลกระทบจากการได้รับข่าวสารจากสถานีวิทยุได้รับความบันเทิงได้รับการฟังเทศน์ฟังธรรมและเตือนภัยต่างๆเมื่อมีภัยพิบัติย่อมเสียโอกาส ถ้าสถานีเหล่านี้โดนปิดไปท่านประธานครับธุรกิจรายเล็กรายน้อยที่เกิดใหม่จะอาศัยช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านทางวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนซึ่งมีราคาถูกก็เสียโอกาสนักแต่งเพลงนักร้องนักแสดงลูกทุ่งหมอลำที่ไม่มีค่ายหรือไม่มีสังกัดที่แจ้งเกิดใหม่ก็เสียโอกาสถ้าวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนโดนปิดไป การประมูลคลื่นความถี่ผู้ที่มีเงินสูงสุดย่อมเป็นผู้ที่ประมูลได้ท่านประธานครับจึงอาจทำให้คลื่นความถี่ไปอยู่ในกลุ่ม ของนายทุนทำให้เกิดการผูกขาดประชาชนเสียสิทธิ์เสียโอกาส ที่เคยทำมากว่า10 กว่าปีนะครับก็ต้องตกงานดีเจนักจัดรายการช่างเทคนิคผู้อำนวยการสถานีพนักงานลูกจ้างนักบัญชีพนักงานขายตกงานหลายหมื่นคนท่านประธานครับเกิดความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจึงได้มายื่นร้องทุกข์กับผมจึงขอหารือผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินซึ่งท่านเป็นผู้รักษาการในพรบฉบับนี้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเลื่อนการประมูลคลื่นความถี่ออกไปก่อนและช่วยกันแก้ไขพรบการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงพ.ศ. 2551 และพรบการจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ 2553 ซึ่งใช้เวลาในการแก้ไขนานท่านประธานครับจึงขอความกรุณาเลื่อนการประมูลคลื่นความถี่ออกไปก่อน 2-3 ปีจนกว่าการแก้ไขกฎหมายจะแล้วเสร็จกราบขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปก็เชิญคุณ